สวัสดีค่ะ อาจารย์พัชรินทร์ พันธ์พานิชนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนให้ความรู้เกี่ยวกับรายวิชาการพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์เคลื่อนที่แบบพกพานะคะ การพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์เคลื่อนที่แบบพกพานะคะ เราก็จะมีการเรียน 4 คาบนะคะ คิดเป็นหน่วยกิตก็คือ 3 หน่วยกิต ซึ่งรายวิชานี้ก็จะถูกอ้างอิงให้เป็นมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพด้วยนะคะ คุณวุฒิวิชาชีพนักพัฒนาซอฟต์แวร์ด้านอุปกรณ์เคลื่อนที่ระดับ 5 นะคะ ใครที่เรียนในด้านนี้ก็จะสามารถนำไปสอบเรื่องคุณวุฒิวิชาชีพได้ด้วยนะคะ วัตถุประสงค์รายวิชาที่เราได้เรียนรู้ตามหลักสูตรก็จะ พูดให้ฟังเป็นบางข้อเท่านั้นนะคะ เช่น มีทักษะในการออกแบบและพัฒนาโปรแกรมบนอุปกรณ์เคลื่อนที่แบบพกพา ในด้านสมรรถนะรายวิชานะคะ ก็จะสามารถประยุกต์ใช้โปรแกรมบนอุปกรณ์เคลื่อนที่แบบพกพาสำหรับงานธุรกิจได้ด้วยนะคะ ในส่วนของคำอธิบายรายวิชาตามหลักสูตรนะคะ นักศึกษาก็จะต้องศึกษาเกี่ยวกับหลักการออกแบบ หลักการพัฒนาโปรแกรม การออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้ เช่น User Interface หรือว่าเรียกว่า UI UX พวกนี้นะคะ ประยุกต์ใช้โปรแกรมบนอุปกรณ์เคลื่อนที่แบบพกพาสำหรับงานธุรกิจนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กัน ในสัปดาห์ที่ 8 นี้นะคะ อาจารย์พัชรินทร์ก็จะให้ ความรู้พาทำปฏิบัติประยุกต์ใช้เรื่องการออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชันการวาดรูปนะคะ เพราะนั้นเราก็จะมี หัวข้อเช่นแอปพลิเคชันสำหรับวาดรูปสิ่งที่ต้องเตรียม แล้วก็ต่อด้วยการสร้างโปรเจกต์การออกแบบโครงร่าง การเขียนโปรแกรมและสุดท้ายคือการทดสอบว่าสามารถมองเห็นผลงานเราได้ทางอุปกรณ์เคลื่อนที่ทุกแบบได้หรือไม่นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่การสร้างนะคะ เราก็มารู้จักแอปพลิเคชันสำหรับวาดรูปก่อนนะคะ แอปพลิเคชันสำหรับวาดรูปหรือว่า drawing คือการวาดรูปเหมือนที่เคยวาดปกติ เพียงแค่เราย้ายจากการวาดจากกระดาษมาวาดบนโทรศัพท์มือถือเราหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ เป็นอุปกรณ์เคลื่อนที่ นอกจากนี้การวาดรูปในแอปพลิเคชันยังช่วยลดการใช้กระดาษ ไม่ต้องซื้อดินสอ พู่กันหรือสีต่างๆ เพราะในตัวแอปพลิเคชันมีโหมดที่รองรับการวาดรูปด้วยหลากหลายประเภทนะคะ ทั้งการเลือกสีนะสีน้ำสีไม้ วาดรูปแบบสเก็ตนะคะ แม้กระทั่งการวาดรูปเหมือนหรือว่าการ์ตูนก็ทำได้ภายในแอปพลิเคชันเดียว ซึ่งเราก็จะสร้างกันในวันนี้นะคะ สิ่งที่จะต้องรังสรรค์ความสวยงามเหล่านี้นะคะ ออกมาก็คือแค่ใช้มือของเราเนี่ยเลือกปากกาว่าจะเป็นปากกาสไตลัสลักษณะไหนนะคะ หรืออาจจะใช้มือสัมผัสก็ได้นะคะ ลากผ่านไปมา อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นักศึกษาก็ต้องรู้ไว้นะคะว่าแอปพลิเคชันสำหรับวาดรูปเป็นยังไง ต่อไปนะคะก็จะให้ดูตัวอย่างแอปพลิเคชันสำหรับวาดรูปนะคะว่ามีแอปพลิเคชันไหนบ้างที่เราสามารถวาดรูปที่นั่นได้ และกับสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมาเองมันจะต่างกันยังไงนะคะ เรามาดูกันค่ะ ตัวอย่างแรกของแอปพลิเคชันก็คือ Procreate นะคะ ก็คือเป็นไอคอนลักษณะแบบนี้ก็สามารถใช้วาดรูปได้ สามารถติดตั้งที่ Play Store ได้นะคะ อันที่2แอปพลิเคชันตัวอย่างที่2ก็คือ Autodesk Sketchbook อันนี้ก็คือสามารถไปติดตั้งดาวน์โหลดขึ้นอยู่กับว่านักศึกษาจะติดตั้งแอปพลิเคชันตัวไหนสำหรับวาดรูปนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่แนะนำหลังจากที่แนะนำเสร็จแล้วก็ไปตัดสินใจนะคะว่าจะเลือกใช้แอปพลิเคชันตัวไหนนะคะ ตัวที่ 3 เรียกว่า Adobe Illustrator Draw นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะวาดบนมือถือได้ด้วย ตัวที่ 4 นะคะ MediBang Paint ก็คือสามารถวาดในมือถือได้อีกเช่นกัน แล้วก็แท็บเล็ตก็ได้ด้วยนะคะ ก็ตัดสินใจให้ดีว่าเราจะใช้แอปพลิเคชันตัวไหนในการสร้าง การวาดรูปนะคะ อีกอันนึงที่แนะนำก็คือ Vectornator X ก็คือสำหรับวาดรูปก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตามก็ จำไอคอนไปนะคะ แล้วก็ไปตัดสินใจไปศึกษาเพิ่มเติมว่าแอปพลิเคชันที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นยังไง มีข้อจำกัดเป็นยังไงนะคะ ก่อนตัดสินใจในการติดตั้งนะคะ อีกอันนึงนะคะ ibis Paint X ตัวนี้ก็ได้เห็นบ่อยๆ ก็ลองไปศึกษาดูนะคะว่ามีข้อจำกัดอะไรบ้าง อีกตัวหนึ่งก็คือ Tanjashu Sketch นะคะ ตัวนี้ก็สามารถวาดรูปได้เหมือนกัน มีหลากหลาย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Artflow นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะไปติดตั้งเพื่อที่จะมาทดลองวาดด้วยแอปพลิเคชันที่เขาสร้างไว้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น แอปพลิเคชันที่ได้แนะนำ สำหรับวันนี้เนี่ยอาจารย์วิทยรินก็จะพาสร้างแอปพลิเคชันบน อุปกรณ์เคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตเพื่อให้ออกแบบการวาดในสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ให้ตั้งใจฟังแล้วก็นำไปเป็นตัวอย่างประยุกต์ใช้ในโปรแกรมที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะสำหรับการสร้างแอปพลิเคชันวาดรูปด้วยโปรแกรม Kodular นั้นน่ะสิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้เราจะเรียนให้โปรแกรม Kodular ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสามารถวาดรูปได้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์พกพาที่มีระบบปฏิบัติการ Android และจะต้องมีการ แอปพลิเคชัน Line ก็ต้องมีในมือถือนั้นหรือว่า แท็บเล็ตนั้นนะคะ และก็ต้องมีการติดตั้ง Kodular Companion ด้วย เพื่อให้สามารถแสดงการวาดรูปได้เมื่อเราสร้างผลงานขึ้นมานะคะ แล้วก็ต้องมีระบบอินเทอร์เน็ตด้วย ต้องใช้ร่วมกันทั้ง 3 ข้อเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ การสร้างโปรเจกต์การเข้าสู่โปรแกรมก็คงไม่ต้องอธิบายแล้วนะคะ เพราะว่า หน่วยที่ผ่านมาก็ได้เข้าโปรแกรมกันบ้างแล้ว โปรแกรมที่เราใช้ในที่นี้คือ Kodular นะคะ เข้าตามบัญชี Account ที่เราใช้ Google เราใช้บัญชีไหนก็เข้าบัญชีนั้นนะคะ พอเข้ามาแล้วเราก็จะเริ่มสร้างโปรเจกต์เลยนะคะ คำสั่งที่อยู่ทางด้านส่วนของ palette จะมีคำว่า drawing นะคะนักศึกษานะ ด้านซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือจะมีคำว่า drawing ให้เราเลือกคำว่า drawing นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือก next เลย เพราะว่าเราจะสร้างเรื่องการวาดรูปใน Kodular เพราะนั้นเราต้องเลือก drawing มาก่อน และคลิก next นะคะ พอคลิก next เสร็จแล้วเนี่ยที่ scene 1 screen 1เนี่ยมันก็จะมีแบบ พื้นที่ว่าเราจะสร้างหน้าจอแบบเท่าไหร่ก็มีให้เลือกเยอะนะคะสกรีน1เนี่ยคือว่าเราจะสร้างในขนาดเท่าไหร่ เช่น ขนาดของสมาร์ทโฟนหรือขนาดของแท็บเล็ตก็จะมีให้เลือกหลากหลายก็เข้าไป เลือกดูนะคะ พอเราได้สกรีน1มาแล้วนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนตรง property ที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะว่า title นั้นน่ะ ว่ายังไง เช่นตัวอย่างนี้บอกว่าฝึกวาดภาพนะคะ เขาก็จะใช้ title เป็นแบบนี้ ก็จะไม่ใช่ scene 1และเปลี่ยนจาก scene 1เป็นฝึกวาดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ พอเราได้ title มาแล้ว เราก็จะเริ่มสร้างโปรเจกต์นะคะ สร้างโปรเจกต์แรกเลย ก็จะมีคำว่า Canvas Canvas ก็คือพื้นที่ในการที่เราจะวาดรูปนะคะ เป็นพื้นที่ เราเลือก Canvas มานะคะ Canvas จะอยู่ทางด้าน Palette นะ อยู่ซ้ายมือนะคะ ฝั่งด้านซ้ายมือเราก็เลือกคำว่า Canvas ไป เสร็จแล้วพอ Canvas นั้นน่ะมันก็จะมีตัวอะไรคะเนี่ยก็จะได้พื้นที่ตรงนี้ จากนั้นเราก็จะเลือกตัว ขนาดของ หน้าจอว่าเราจะแสดงครึ่งจอหรือว่าแสดงเป็น2จอ ก็คือให้เลือกคำว่า horizontal นะคะ ตัวเนี้ย ซึ่งจะอยู่ในคำสั่งของ Canvas นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราได้พื้นที่แล้ว อันนี้คือ Canvas ที่เราเลือกมา ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของ horizontal ที่ขยายเต็มจอนะคะ ไม่มีการแบ่ง คือขยายเต็มจอเลย จากนั้นเราไปเลือก tool มานะคะ เช่น text for button เลือกมา1ตัว จากนั้นเราก็เลือก text for button 2 มาอีก1ตัว เลือกมา2ตัวเลยนะคะ เมื่อเลือกมาแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนชื่อจากคำว่า text for button 1 เปลี่ยนเป็นล้างข้อมูล เพราะบางครั้งเนี่ยการวาดรูปก็จะต้องมีการลบเส้นลบอะไรใช่ไหมคะ text ตัวที่2 for button button คือปุ่มนะคะ ปิดอย่างเนี้ยนะคะเราก็ตั้งชื่อว่าปิด โอเคนะคะ อันนี้คือการสร้างโปรเจกต์ได้แล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำการเขียนโปรแกรมและการเขียนโปรแกรมนะคะ อยู่ที่ viewer หรือว่าบล็อกนะคะบล็อกเอามาเป็นบล็อกเลย เราจะต้องไปเอาคำว่าอะไรมา when canvas 1 นะคะ dragged ก็คือเราก็ดู เมื่อเราเอาพื้นที่มาแล้วดูเนี่ยก็คือทำอะไรได้ ต้องมีคำว่าดูนะคะ ต้องเลือกมาให้ถูก เพราะว่ามันไม่ต้องเขียนโปรแกรมแค่ลากบล็อกมาให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะคะ ต่อไป การเขียนโปรแกรม Canvas ได้แล้วเอาอะไรมาต่อ เราก็ไปหา call Canvas 1 มา เอามาต่อกัน เพราะเมื่อกี้เราได้แค่ดูมา ก็ไปเอา call Canvas 1 มานะคะ ซึ่ง Canvas 1 ก็จะมี x x 1 x 2 x พวกนี้มาเพื่อที่จะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง พอได้อันที่ออกแบบเขียนโปรแกรมอันที่2แล้วเราก็ไปต่ออันที่3เลยนะคะ ก็ให้หาคำว่า get previous x get previous y get current x get current y สีแดงๆเอามาต่อตรงนี้ ก็จะได้ทั้งหมด3บล็อกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาสู่การเขียนโปรแกรมขั้นที่ 4 ก็คือ เอาตัว set canvas 1 paint color มาวางตรงนี้ แล้วก็ set canvas 1 line นะคะ width นะคะ line width ก็คือเอามาต่อจากตัวนี้เสร็จแล้วก็จะมาสู่อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ก็คือนำ button มาต่างหากอีกตัวหนึ่งนะคะ When button check when button click button 1 click do ก็คือ เมื่อเรากด button แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็จะแสดง canvas ที่1 canvas ที่ 1 ก็คือตรงนี้ว่าพื้นที่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ จากนั้นในส่วนของ button 2เนี่ยก็จะมีการ เปิดเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมากดเข้าไปปุ๊บเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาซึ่งจะสามารถวาดรูปบน แอปพลิเคชันที่เราสร้างไว้ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเขียนโปรแกรม โดยที่ไม่ต้องมีโค้ดนะคะ เพียงแค่นักศึกษาลากบล็อกมาวางให้ถูกต้องตามลำดับต่อเนื่องกันให้ถูกต้องว่าลากตัวนี้มาแล้วผลออกมาเป็นยังไงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มมีการทดสอบนะคะนักศึกษา อย่างที่เคยบอกไปการทดสอบของ Kodular เนี่ย หนึ่งนักศึกษาต้องมีการติดตั้ง Kodular Companion ก่อนในมือถือนะคะ ถ้าหากไม่ติดตั้งเราก็จะไม่สามารถที่จะมองเห็นผลงานเรานะคะ เวลาการทดสอบคำสั่งที่ใช้คือคำว่า test จากนั้นนักศึกษาเลือกไปที่คำว่า connect to Companion ก็คือ Companion ที่เราติดตั้งในมือถือนะไอที่สร้างอยู่นี่คือในคอมพิวเตอร์นะคะ จากนั้นมันก็จะมีตัว QR code ขึ้นมา พอเราเลือกตัว connect to Companion เรียบร้อยแล้วจะมี QR code ขึ้นมาให้ ของแต่ละคนด้วยนะคะ ของผลงานแต่ละคนด้วยไม่ซ้ำกัน เมื่อมี QR code ขึ้นมาแล้วไม่รอช้านะคะ หยิบมือถือของเราขึ้นมานะคะ สแกน QR code สแกน ตึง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 จากนั้นนักศึกษาก็จะมองเห็น ผลงานว่ามีแอปพลิเคชันสำหรับวาดรูป เราก็สามารถที่จะใช้ ปากกาที่มันอยู่ใน มือถือเราหรือใช้นิ้วของเราก็ได้นะคะ วาดลงไปบนพื้นที่ตรงนี้อยากจะล้างก็สามารถล้างตรงแต่ละจุดได้นะคะ แล้วก็ปิดออกก็สามารถทำได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างที่เราได้ใช้ Kodular ในการสร้าง แอปพลิเคชันเพื่อใช้สำหรับวาดรูป วาดรูปอะไรก็ได้นะคะบนนี้ บนพื้นที่ที่เราเป็น canvas ขึ้นมานะคะ ลองไปทำดูนะคะจำขั้นตอนไหนไม่ได้กดไปย้อนทบทวนดูนะคะ สำหรับในสัปดาห์ที่ 8 นี้นะคะ อาจารย์พัชรินก็ได้ให้ความรู้การออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชันวาดรูปการวาดรูปใน Kodular ด้วยนะคะ ไม่ได้วาดที่อื่น นะคะ เพราะนั้นสำหรับสัปดาห์ที่ 8 นี้อาจารย์พัชรินก็ขอจบการให้ความรู้เรื่องการออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชันการวาดรูปใน Kodular ไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ